สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่า คลิปนี้ขอนำเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎเดือนพฤษภาคม สำหรับเดือนพฤษภาคมนี้ดาวเสาร์โคจรสถิตภพมรณะ มีตำแหน่งดาวเป็นเกษตรทำให้ภพมรณะไม่อาจส่งผลร้ายได้ ส่งผลดีทำให้ดาวราหูที่สถิตภพกัมมะตำแหน่งดาวเทวีโชค และดาวมฤตยูที่โคจรสถิตภพสุภะ ไม่อาจส่งผลร้ายในการเป็นเจ้าเรือนมรณะได้ ให้คุณแก่เจ้าชะตาในด้านการงานและความเจริญรุ่งเรืองทรัพย์สินเงินทองเป็นอย่างมาก สำหรับดาวแห่งการงานและดาวแห่งการเงินเดือนพฤษภาคมนี้ มีตำแหน่งดาวที่ดีและมีความสัมพันธ์ที่ดีกับดาวที่โคจรในจักรราศี ให้คุณแก่ชะตาในด้านการเงินและการงานเป็นอย่างมาก สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ ดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศีจะให้ผลดีและผลร้ายแก่เจ้าชะตาอย่างไร เชิญรับฟังคำพยากรณ์ได้ดังต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องตัวตนและจิตใจ ดาวแห่งตัวตนและจิตใจของชาวลัคนาราศีกรกฎคือดาวจันทร์ ดาวจันทร์เป็นดาวที่โคจรเร็วโคจรหนึ่งราศีประมาณ2 วันครึ่ง ภายใน1 เดือนโคจรครบ12 ราศี ดังนั้นด้านตัวตนและจิตใจของชาวลัคนาราศีกรกฎ จึงมีความเปลี่ยนแปลงหลากหลายรูปแบบ ตามความหมายของภพต่างๆที่ดาวจันทร์โคจรผ่าน เดือนนี้ตลอดทั้งเดือนดาวจันทร์โคจรผ่านภพที่ดี และมีตำแหน่งดาวที่ดีอีกทั้งภพไม่ดีก็เสื่อมไม่อาจส่งผลร้ายได้ จึงทำให้ดาวแห่งตัวตนและจิตใจมีความเข้มแข็งให้คุณแก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก ส่งผลให้ด้านตัวตนและจิตใจมีความสุขเบิกบานและร่าเริงตลอดทั้งเดือน อีกทั้งด้านการงานการเงินด้านโชคลาภและคู่ครองความรักก็อยู่ในทิศทางที่ดีอย่างต่อเนื่องอุปสรรคปัญหาและความยุ่งยากพอมีอยู่บ้างแต่ก็เป็นเรื่องเล็กน้อยและผ่านปัญหาไปได้โดยดีทำให้ด้านตัวตนและจิตใจมีความสุขเบิกบานแจ่มใสเป็นอย่างมากไปจนตลอดทั้งเดือน สรุปด้านตัวตนจิตใจของชาวลัคนาราศีกรกฎเดือนพฤษภาคมนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในขั้นดีมากๆครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการเงิน ดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎคือดาวอาทิตย์ โคจรสถิตภพกัมมะอยู่ร่วมเรือนดาวพุธดาวพฤหัสและดาวราหู ระยะนี้ด้านการเงินมักมีรายได้ผลประโยชน์มาจากด้านการงาน จะมีการติดต่อเจรจาประชาสัมพันธ์คบหาสมาคมกับคนหมู่มากด้านธุรกิจการเงิน และสร้างผลประโยชน์ด้านการเงินเป็นอย่างดี ระยะนี้ด้านการเงินจะมีการพัฒนาด้านการหาเงินสูงขึ้น โดยนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ตามกระแสนิยมมาพัฒนาด้านการหาเงิน โดยได้รับความร่วมมือจากญาติพ่อแม่พี่น้องบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาและมิตรสหายคู่ครองคนรักหุ้นส่วนและเพศตรงข้าม ระยะนี้การหาเงินเป็นไปอย่างคล่องตัวสะดวกสบายไร้อุปสรรคและปัญหาใดๆอีกทั้งยังมีเครดิตด้านการเงินเป็นที่เชื่อถือนิยมชมชอบของคนรอบข้างและผู้คนทั่วไป การลงทุนด้านธุรกิจการเงินจะประสบผลสำเร็จดังหวังอยู่เสมอๆระยะนี้จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองอีกทั้งยังมีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่ที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ จากการได้ร่วมลงทุนด้านธุรกิจการเงินและประสบผลสำเร็จสร้างรายได้เป็นอย่างสูง อีกทั้งศัตรูคู่แข่งด้านธุรกิจการเงินจะกลับมาเป็นมิตรและอำนวยผลประโยชน์ด้านการเงินเป็นเงินก้อนใหญ่อย่างคาดไม่ถึง พ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการค้าขายทุกชนิด ผู้ทำงานบริษัทห้างร้านโรงงานรับเหมารับจ้างรับราชการ ผู้ประกอบธุรกิจการขนส่งรับส่งสินค้าผู้โดยสารและผู้ประกอบธุรกิจการงานกลางคืนจะเจริญรุ่งเรืองในอาชีพการงานเป็นอย่างมากสร้างรายได้ผลประโยชน์ด้านการเงินเป็นอย่างสูง ระยะนี้จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองพ่อค้าแม่ค้าจะขายดีเป็นเทน้ำเทท่าผู้รับราชการผู้ทำงานบริษัทห้างร้านและผู้ประกอบอาชีพต่างๆ จะมีรายได้และตำแหน่งงานสูงขึ้น ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวอาทิตย์ดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพกรรมะภพแห่งการงานอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวพุธที่เป็นจตุเกณฑ์และเป็นเกษตรแลกเรือนกับดาวอังคารเป็นคู่ประชาสัมพันธ์และดาวอาทิตย์คู่กับดาวพฤหัสเจ้าเรือนอริและเจ้าเรือนสุภะตำแหน่งดาวราชาโชคที่เป็นปทุมเกณฑ์เป็นคู่มิตร อีกทั้งยังคู่กับดาวราหูเจ้าเรือนมรณะตำแหน่งดาวเทวีโชคและโยกกับดาวเสาร์ตำแหน่งดาวเกษตรเป็นคู่ธาตุไฟ และโยกกับดาวอังคารเจ้าเรือนกัมมะเป็นคู่ศัตรูคู่ขยันอีกทั้งยังโยกกับดาวศุกร์เจ้าเรือนลาภะเป็นคู่สมพล และจตุโกณกับลัคนาจึงส่งผลดีได้จับเงินก้อนใหญ่และเจริญรุ่งเรืองด้านการเงินดังกล่าว ข้อควรระวังด้านการเงินช่วงต้นเดือนนี้ ให้ระวังด้านคำพูด อย่าพูดจากับผู้ร่วมงานชาวต่างชาติหรือเพศตรงข้ามให้รุนแรงนัก อาจส่งผลเสียหายด้านธุรกิจการเงิน และชื่อเสียงเครดิตด้านการเงินได้ ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวอาทิตย์ดาวแห่งการเงินอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวราหูเป็นคู่เสื่อมเกียรติ และดาวพุธอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวราหูเป็นคู่ศัตรูคู่ผลประโยชน์ อีกทั้งยังโยกกับดาวอังคารเจ้าเรือนกัมมะ จึงอาจสร้างผลเสียหายด้านธุรกิจการเงินดังกล่าว วันที่ 10 พฤษภาคม ดาวอังคารเจ้าเรือนกัมมะยกเข้าสู่ราศีกรกฎตำแหน่งดาวนิจกุมลัคนา และวันที่ 15 พฤษภาคม ดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีพฤษภคู่ดาวมฤตยูที่ภพสุภะ ระยะนี้เจ้าชะตาจะเป็นคนหาเงินเก่ง โดยใช้ความรู้ความสามารถการตัดสินใจและประสบการณ์ของตนเอง สร้างสรรค์ผลงานและลู่ทางในการหาเงิน สร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านการเงินเป็นอย่างมาก ระยะนี้จะมีการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ตามกระแสนิยม มาพัฒนาด้านธุรกิจการเงิน โดยได้รับความร่วมมือสนับสนุนจากบุตรบริวาร ญาติพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงมิตรสหาย และประสบผลสำเร็จในด้านการหาเงิน และธุรกิจด้านการเงินเป็นอย่างดี ช่วงนี้ถ้าได้ร่วมลงทุนธุรกิจด้านการเงิน หรือหาเงินกับชาวต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างชาติ จะประสบผลสำเร็จสร้างรายได้เป็นอย่างดี อีกทั้งระยะนี้มักมีโชคด้านการเงินแบบฟลุกๆและมีรายได้ด้านการเงินก้อนใหญ่อย่างแปลกๆที่คาดไม่ถึงมาก่อนว่าจะได้ ช่วงนี้ลงทุนด้านธุรกิจการเงินในด้านต่างๆก็สมหวังอยู่เสมอๆและมีลาภผลด้านการเงินเข้ามาอย่างไม่ขาด ชาวลัคนาราศีกรกฎท่านใด ที่คิดลงทุนในธุรกิจด้านการเงิน ถ้าลงทุนในช่วงนี้จะประสบความสำเร็จดังหวัง นิสิตนักศึกษาท่านใดที่ขอทุนไปเรียนต่อต่างประเทศ หรือขอทุนไปเรียนต่อยังสถานศึกษาต่างๆ จะได้ทุนการศึกษาดังหวัง ด้านการศึกษาจะสอบผ่านทุกวิชา และได้คะแนนและเกรดสูงสมดังตั้งใจ ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวอาทิตย์เจ้าเรือนแห่งการเงิน โคจรสถิตภพลาภะคู่ดาวมฤตยูเจ้าเรือนมรณะ โยกกับดาวอังคารเจ้าเรือนกัมมะ และโยกกับลัคนา จึงส่งผลดีด้านการเงินดังกล่าวไว้เบื้องต้น สำหรับดาวอังคารเจ้าเรือนกัมมะที่โคจรสถิตภพตนุมีตำแหน่งดาวเป็นนิจ แต่การที่ดาวอังคารโคจรสถิตภพแห่งดาวจันทร์ทำให้ความเป็นดาวนิจไม่อาจให้โทษได้ จึงส่งผลดีไปถึงเรือนกัมมะ อีกทั้งดาวมฤตยูเจ้าเรือนมรณะ ไม่อาจให้โทษด้านร้ายได้ เพราะดาวเสาร์มีตำแหน่งเป็นดาวเกษตรสถิตภพมรณะ ทำให้ภพมรณะเสื่อม ไม่อาจให้โทษในการเป็นภพมรณะได้ จึงส่งผลดีให้ดาวอาทิตย์ดาวแห่งการเงินที่ภพสุภะให้คุณแก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากดังกล่าว สรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎเดือนพฤษภาคมนี้ โดยภาพรวมจัดอยู่ในขั้นดีมากๆครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงาน ดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีกรกฎคือดาวอังคาร โคจรสถิตภพวินาศมีตำแหน่งดาวเป็นเกษตรแลกเรือนกับดาวพุธ ระยะนี้ด้านการงานมั่นคงถาวรและเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก มักโชคดีและมีโอกาสได้จับงานใหญ่ที่มีรายได้สูงอยู่เสมอๆระยะนี้จะมีการติดต่อเจรจาประชาสัมพันธ์คบหาสมาคมกับคนหมู่มากด้านธุรกิจการงาน จะมีการริเริ่มสร้างผลงานใหม่ๆที่ทันสมัยตามกระแสนิยม ในรูปแบบที่เป็นที่นิยมของวัยรุ่น บุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาญาติพ่อแม่พี่น้องและมิตรสหายจะนำลู่ทางการหาเงินในการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ตามกระแสนิยมมาให้และร่วมมือช่วยเหลือสนับสนุนด้านการงานเป็นอย่างดี ระยะนี้ธุรกิจด้านการงานถ้าได้ลงทุนหรือทำงานร่วมกับชาวต่างถิ่นแดนไกลต่างจังหวัดหรือต่างประเทศจะประสบความสำเร็จและสร้างรายได้เป็นอย่างสูง อีกทั้งศัตรูคู่แข่งด้านธุรกิจการงานจะกลับมาเป็นมิตรและอำนวยผลประโยชน์ด้านการงานที่มีรายได้สูงให้อย่างไม่คาดคิด ระยะนี้จะมีชื่อเสียงด้านผลงานเป็นที่เลื่องลือ เจ้าชะตาช่วงนี้จะเป็นคนที่มีความขยันมีความมุมานะและภาคเพียรในการสร้างสรรค์ผลงานเป็นอย่างมาก ประกอบกิจการงานอย่างมีระเบียบแบบแผนโดยใช้ความรู้ความสามารถและการตัดสินใจของตนเอง ทำให้สร้างผลงานออกมาได้เป็นอย่างดีเป็นที่นิยมชมชอบของผู้คนทั่วไประยะนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎท่านใดที่ตกงานกำลังสมัครงานหรือหางานทำจะได้งานที่ดีทำดังหวัง นักเรียนนิสิตนักศึกษาจะประสบผลสำเร็จด้านการเรียนได้เกรดและคะแนนสูงถึงขั้นเกียรตินิยม นิสิตนักศึกษาที่ใช้เวลาว่างประกอบอาชีพการงานหารายได้พิเศษ จะประสบผลสำเร็จในด้านการงานสร้างรายได้ผลประโยชน์และชื่อเสียงเป็นอย่างสูง ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวอังคารดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพวินาศเป็นเกษตรแลกเรือนกับดาวพุธ ที่มีตำแหน่งดาวเป็นจตุเกณฑ์และดาวอังคารอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวศุกร์เจ้าเรือนลาภะเป็นคู่มิตรและดาวอังคารยังโยกกับดาวพฤหัสตำแหน่งดาวราชาโชคและเป็นทั้งปทุมเกณฑ์เป็นคู่สมพล และโยกกับดาวราหูตำแหน่งดาวเทวีโชคเป็นคู่ธาตุลม และโยกกับดาวอาทิตย์เป็นคู่ศัตรูคู่ขยัน อีกทั้งยังตรีโกณกับดาวเสาร์เป็นคู่ทรหดอดทนจึงส่งผลดีให้ด้านการงานและมีโอกาสได้จับงานใหญ่ที่มีรายได้สูงดังกล่าว วันที่ 10 พฤษภาคม ดาวอังคารยกเข้าสู่ราศีกรกฎตำแหน่งดาวนิจกุมลัคนา และวันที่ 15 พฤษภาคม ดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีพฤษภตำแหน่งดาวอุจจาภิมุข คู่ดาวมฤตยูเจ้าเรือนมรณะที่ภพสุภะ ระยะนี้ดาวอังคารดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพตนุกุมลัคนา ตำแหน่งดาวนิจ ที่เป็นดาวที่ให้โทษแต่การที่ดาวอังคารโคจรสถิตภพแห่งเรือนจันทร์ทำให้โทษของการเป็นดาวนิจส่งผลร้ายให้ไม่มากนัก อีกทั้งยังส่งผลดีไปถึงภพกรรมะทำให้ดาวพุธดาวพฤหัสและดาวราหูให้คุณต่อเจ้าชะตาได้อย่างเต็มที่ ระยะนี้เจ้าชะตาจะเป็นผู้ที่ขยันทำงาน การงานจะมีเข้ามาอยู่ตลอดเวลาเป็นงานใหญ่ที่มีรายได้สูง เจ้าชะตาจะใช้ความรู้ความสามารถการตัดสินใจและประสบการณ์ของตนเอง สร้างผลงานและประสบผลสำเร็จได้รับเกียรติและชื่อเสียงเป็นที่นิยมของผู้คนทั่วไป สร้างรายได้ด้านการงานเป็นอย่างมากอีกทั้งศัตรูคู่แข่งด้านธุรกิจการงาน ยังอำนวยผลประโยชน์ด้านการงานที่มีรายได้สูงให้อย่างไม่ขาด อีกทั้งธุรกิจด้านการลงทุน หรือร่วมทำงานกับชาวต่างถิ่นแดนไกลต่างชาติก็ดำเนินไปด้วยดีและเจริญรุ่งเรืองพัฒนาก้าวหน้าสร้างชื่อเสียงเกียรติยศในด้านผลงานเป็นอย่างสูง พ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการค้าขายทุกชนิดจะขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าไม่ว่าจะลงทุนค้าขายสิ่งใดก็มักประสบผลสำเร็จสร้างรายได้ดังหวังอยู่เสมอๆการได้ร่วมลงทุนทำงานหรือค้าขายร่วมกับชาวต่างถิ่นแดนไกลต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ จะประสบผลสำเร็จและสร้างรายได้เป็นอย่างดี ผู้ทำงานบริษัทห้างร้านโรงงานผู้รับเหมารับจ้างรับราชการ และผู้ประกอบอาชีพต่างๆ จะเจริญรุ่งเรืองและมีการพัฒนาด้านการงานสูงขึ้นกว่าเดิม ส่งผลให้เกิดรายได้และมีตำแหน่งงานที่สูงขึ้น อีกทั้งยังมีมรดกตกทอดด้านการงานที่เป็นงานใหญ่ที่มีรายได้สูง และสานต่อด้านการงานจนประสบความสำเร็จสร้างรายได้เกียรติยศชื่อเสียงเป็นอย่างมากพ่อค้าแม่ค้าอาจได้รับมรดกตกทอดเป็นที่ทำมาค้าขายทำเลทองผู้ทำงานบริษัทห้างร้านโรงงานรับเหมารับจ้างรับราชการผู้ประกอบการขนส่งรับส่งสินค้าผู้โดยสารและผู้ประกอบธุรกิจงานกลางคืน จะได้รับมรดกตกทอดด้านการงานที่สามารถสร้างรายได้เป็นอย่างสูงจากผู้ที่เลิกทำกิจการหรือย้ายไปทำที่อื่น ผู้ทำงานอาชีพต่างๆจะได้รับตำแหน่งงานและเงินเดือนสูงขึ้น ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวอังคารดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพตนุกุมลัคนาโยกกับดาวอาทิตย์ดาวแห่งการเงินเป็นคู่ศัตรูคู่ขยัน และโยกกับดาวมฤตยูเจ้าเรือนมรณะ อีกทั้งยังจตุโกณกับดาวพฤหัสตำแหน่งดาวราชาโชคและเป็นทั้งปทุมเกณฑ์เป็นคู่สมพล และดาวอังคารเจ้าเรือนแห่งการงานยังจตุโกณกับดาวราหูตำแหน่งดาวเทวีโชคเจ้าเรือนมรณะเป็นคู่ธาตุลม จึงส่งผลดีด้านการงานมีโอกาสได้จับงานใหญ่และร่วมทำงานกับชาวต่างประเทศดังกล่าว สรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีกรกฎเดือนพฤษภาคมนี้ โดยภาพรวมจัดอยู่ในขั้นดีมากๆครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องคู่ครองความรัก ดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีกรกฎคือดาวเสาร์ ชาวลัคนาราศีกรกฎเป็นราศีธาตุน้ำ ดังนั้นบุคลิกและนิสัยใจคอจึงเป็นไปตามธาตุราศี ธาตุน้ำเป็นธาตุที่เคลื่อนที่อยู่เสมอๆชายลัคนาราศีกรกฎเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นสร้างตัวสร้างฐานะตนเองมีความทะเยอทะยานที่จะมุ่งไปสู่ความสำเร็จการงานที่เหมาะคืองานที่มีการเคลื่อนไหวหรือเคลื่อนที่อยู่ตลอด เช่นนักค้นคว้านักออกแบบวิศวกรรม งานที่เกี่ยวกับการใช้ความคิดสร้างสรรค์ จะดีเป็นอย่างมากเพราะเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นอยู่เสมอๆไม่อยู่นิ่ง ดิ้นรนต่อสู้ไปสู่อนาคตด้วยตนเองด้านความรักของชายลัคนาราศีกรกฎชอบผู้หญิงที่มีความเป็นผู้ดีวางตัวสง่ามีมนุษยสัมพันธ์เข้ากับคนรอบข้างได้เป็นอย่างดี เป็นคนใจเย็นไม่พูดจาเอะอะโวยวายชอบผู้หญิงที่มีความมัธยัสถ์เป็นแม่บ้านที่ดีรู้หน้าที่ของตนเองมีเหตุผลไม่จู้จี้จุกจิกไม่เป็นคนเจ้าอารมณ์สาวใดมีบุคลิกลักษณะดังกล่าวจะอยู่คู่กับชายลัคนาราศีกรกฎ จนแก่จนเฒ่าครับ สำหรับสาวชาวลัคนาราศีกรกฎเป็นคนที่มีความฉลาดหลักแหลม มีความสามารถในการทำงานสูงเป็นคนอ่อนหวาน รูปสวยรวยเสน่ห์รักสวยรักงามเป็นคนช่างคิดช่างฝันต่อสู้สู่จุดหมายปลายทางด้วยตนเอง ด้านการงานเกี่ยวกับด้านการบริการร้านอาหาร หรือร้านขายเสื้อผ้าชั้นสูงหรืองานประดิษฐ์ของสวยงามเพชรพลอย งานที่เกี่ยวกับงานประชาสัมพันธ์ จะเป็นงานที่เหมาะและดีกว่างานด้านอื่นๆเพราะสาวชาวลัคนาราศีกรกฎ เป็นคนรักสวยรักงามและเป็นคนที่ชอบเอาใจคน ด้านคู่ครองความรักของสาวชาวลัคนาราศีกรกฎ ชายในฝันต้องเป็นคนสมถะมีความรู้ดีพอสมควร เป็นคนที่มีผิวค่อนข้างขาวเรียบร้อย ดวงความรักของสาวชาวลัคนาราศีกรกฎชายที่เป็นคู่แท้ต้องมีความทรนงมีความเป็นผู้นำด้านความคิดและมักได้รับการแนะนำให้รู้จักจากญาติมิตรเพื่อนสนิทมิตรสหายหรือเป็นคนที่อยู่ในวงการเดียวกัน ชายใดมีบุคลิกและนิสัยใจคอดังกล่าวจะเป็นคู่แท้อยู่กันตลอดรอดฝั่งกับสาวชาวลัคนาราศีกรกฎครับ สำหรับด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีกรกฎเดือนพฤษภาคมนี้ ดาวเสาร์ดาวแห่งคู่ครองความรักโคจรสถิตภพมรณะตำแหน่งดาวเกษตร ระยะเดือนนี้ตลอดทั้งเดือนดาวแห่งคู่ครองความรักมีตำแหน่งดาวที่ดีมีความสัมพันธ์ที่ดีกับดาวที่โคจรในจักรราศีส่งผลให้ด้านคู่ครองความรักมีชีวิตรักที่ราบรื่น ดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างมั่นคงถาวร อีกทั้งยังได้ทำงานร่วมกันกับคู่ครองคนรักหาเงินหาทองสร้างผลประโยชน์และรายได้ และประสบความสำเร็จด้านการหาเงินหาทองเป็นอย่างสูง ทำให้ด้านคู่ครองความรักมีความสุขสดใสหวานชื่นและปรองดองกันเป็นอย่างดี ชาวลัคนาราศีกรกฎท่านใดที่ยังไม่มีคู่ครองคิดหาใครสักคนมาเป็นคู่ร่วมชีวิตจะได้พบเจอในช่วงนี้ครับจะเป็นคนที่อยู่ในแวดวงงานเดียวกันหรือทำงานร่วมกันมาก่อนเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลต่างจังหวัดหรือเป็นคนต่างชาติหรืออาจเป็นคนที่ใกล้ชิดกันมาก่อนเป็นเพื่อนร่วมงานหรือเป็นเพื่อนเก่าที่พบเจอกันอยู่แทบทุกวันถ้าได้แต่งงานแล้วจะมีฐานะเจริญรุ่งเรืองด้านทรัพย์สินเงินทองและอาชีพการงานมั่นคงถ้าได้พบเจอแล้วยังแต่งงานไม่ได้ก็คบหากันไว้ก่อนก็ได้ครับ รับรองว่าเจอคนดีแน่ๆ ชาวลัคนาราศีกรกฎที่มีคนรักอยู่แล้วคิดจะแต่งงานเดือนนี้เหมาะที่สุดครับถ้าได้แต่งงานแล้วจะเจริญรุ่งเรืองมั่นคงในฐานะทางอาชีพการงานและการเงิน และดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขราบรื่น สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎที่มีคู่ครองอยู่แล้วด้านความรักจะดำเนินชีวิตรักอย่างหวานชื่นโดยปราศจากอุปสรรคและปัญหาและสิ่งยุ่งยากกวนใจ สรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีกรกฎตลอดเดือนพฤษภาคมนี้ โดยภาพรวมจัดอยู่ในขั้นดีมากๆครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องโชคลาภดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีกรกฎคือดาวศุกร์โคจรสถิตภพวินาศคู่ดาวอังคารที่เป็นเกษตรแลกเรือนกับดาวพุธ ระยะวันที่1ถึงวันที่10พฤษภาคมดาวอังคารเป็นเกษตรแลกเรือนกับดาวพุธที่ภพวินาศ ทำให้ภพวินาศไม่อาจส่งผลร้ายได้ดังนั้นระยะวันที่1ถึงวันที่10ด้านโชคลาภจึงเกิดขึ้นอย่างเสมอๆ เพื่อนฝูงมิตรสหายญาติพ่อแม่พี่น้องบุตรบริวาร จะนำโชคลาภด้านการเงินและการงานมาให้หรือมีส่วนร่วมทำให้เกิดโชคลาภ โชคลาภด้านการเงินและการงานจะมีเข้ามาอย่างไม่ขาด ระยะนี้ด้านการเสี่ยงโชคดีครับ จะมีโชคใหญ่ยังไม่เคยคาดคิดฝันว่าจะได้มาก่อน อีกทั้งจะมีโชคได้รับรางวัลด้านชื่อเสียงเกียรติยศและผลงาน เป็นที่นิยมชมชอบของผู้ที่อยู่รอบข้างและผู้คนทั่วไปอย่างไม่คาดคิด นิสิตนักศึกษาจะมีโชคด้านการเรียนการศึกษา อาจได้คะแนนสูงถึงขั้นเกียรตินิยม อย่างไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะได้ ด้านการศึกษาจะมีโชคสอบผ่านทุกวิชา นิสิตนักศึกษาที่ขอทุนไปเรียนต่อยังต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศ จะได้รับทุนการศึกษาดังหวัง โดยมีครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่และญาติพ่อแม่พี่น้องให้การช่วยเหลืออยู่ตลอด ด้านการศึกษาช่วงนี้จะมีความขยันมุมานะภาคเพียรมากขึ้นกว่าเดิมเป็นอย่างมาก อีกทั้งนิสิตนักศึกษาท่านใดที่ใช้เวลาว่างของการศึกษา ประกอบอาชีพการงานสร้างรายได้พิเศษ จะโชคดีประสบผลสำเร็จสร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านการเงินเป็นอย่างสูง พ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการค้าขายทุกชนิด จะมีโชคได้ลูกค้าขาประจำที่ดี สร้างรายได้ด้านการเงินขึ้นมากกว่าเดิม และจะมีกิจการเป็นของตัวเอง ผู้ที่มีกิจการเป็นของตัวเองอยู่แล้วก็จะเจริญรุ่งเรืองและมีโชคด้านธุรกิจการงาน สร้างความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก อีกทั้งศัตรูในด้านธุรกิจการงานหรือการเงิน ก็กลับมาเป็นมิตรและอำนวยผลประโยชน์ด้านโชคลาภอยู่ไม่ขาด ระยะช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 10 พฤษภาคม ถ้าโอกาสและจังหวะดีๆ อาจมีโชคได้รับเงินก้อนใหญ่ที่มาจากด้านธุรกิจการงาน สามารถพลิกชะตาชีวิตสู่ความร่ำรวยมั่งคั่งได้อย่างไม่คาดคิด ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวศุกร์โคจรสถิตภพวินาศคู่ดาวอังคารที่เป็นเกษตรแลกเรือนกับดาวพุธเป็นคู่มิตร และดาวศุกร์โยกกับดาวพุธที่เป็นเกษตรแลกเรือนกับดาวอังคาร และเป็นจตุเกณฑ์เป็นคู่ธาตุคู่เสน่ห์และดาวศุกร์ยังโยกกับดาวพฤหัสที่เป็นปทุมเกณฑ์ตำแหน่งดาวราชาโชค เป็นคู่โชคคู่ทรัพย์ อีกทั้งยังโยกกับดาวราหูตำแหน่งดาวเทวีโชค เป็นคู่โชคลาภไม่คาดฝัน จึงส่งผลดีด้านโชคลาภใหญ่ดังกล่าวไว้เบื้องต้น วันที่ 10 พฤษภาคม ดาวอังคารยกเข้าสู่ราศีกรกฎกุมลัคนา และวันที่ 15 พฤษภาคม ดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีพฤษภตำแหน่งดาวอุจจาภิมุข คู่ดาวมฤตยู ระยะนี้ดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพวินาศเรือนของดาวพุธที่เป็นจตุเกณฑ์ราศีอัมพุ ภพวินาศจึงไม่อาจส่งผลร้ายได้ ส่งผลให้ด้านโชคลาภยังเกิดขึ้นอยู่อย่างเสมอๆโชคลาภส่วนใหญ่มักมาจากการลงทุนหรือร่วมงานกับชาวต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างจังหวัด โชคลาภใหญ่มักเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆ โชคลาภจากการเสี่ยงโชคจะมีมาอย่างต่อเนื่อง ช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ อาจมีโชคใหญ่ได้รับมรดกพินัยกรรม หรือได้รับมรดกตกทอดทั้งด้านธุรกิจการเงินและด้านธุรกิจการงาน จากญาติพ่อแม่พี่น้องบุตรบริวารและเพื่อนฝูงมิตรสหาย อีกทั้งโชคลาภที่เกิดขึ้นจากด้านการลงทุน ธุรกิจการเงินและธุรกิจการงาน ก็เกิดขึ้นอยู่อย่างไม่ขาด ทรงตัวอยู่ในทิศทางที่ดีอย่างต่อเนื่อง จนตลอดถึงสิ้นเดือนพฤษภาคม สรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีกรกฎตลอดเดือนพฤษภาคมนี้ โดยภาพรวมจัดอยู่ในขั้นดีมากๆครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของทิศและตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตา ทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎคือ ทิศประจำตัวคือทิศเหนือ ทิศแห่งการเงินคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือตอนบน ทิศแห่งการงานคือทิศตะวันออก ทิศแห่งความเจริญรุ่งเรือง คือทิศตะวันออกเฉียงใต้ แถบจันทบุรี ทิศแห่งโชคลาภคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ตอนล่างค่อนมาทางตะวันออกสำหรับทิศต่างๆที่กล่าวไว้นี้ เอาไว้ใช้สำหรับการดำเนินชีวิต และประกอบกิจการต่างๆประจำวัน เช่นจะเดินทางไปท่องเที่ยว ไปประกอบธุรกิจด้านต่างๆ หันหัวนอนไปทางทิศสิริมงคล เดินทางออกจากบ้าน ซื้อบ้านใหม่ เลือกดูที่หันหน้าบ้านไปทางทิศสิริมงคล จอดรถหันหัวรถไปในทิศทางที่ดี โต๊ะทำงานตั้งโต๊ะหันหน้าไปทางทิศสิริมงคล ติดต่อธุรกิจเลือกเก้าอี้นั่งอยู่ในทิศที่ดี ทิศที่กล่าวไว้นี้เป็นทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้น ของชาวลัคนาราศีกรกฎครับสำหรับตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎคือ เลข2เลขประจำตัวตน เลข1เลขแห่งการเงิน เลข3เลขแห่งการงาน เลข6เลขแห่งโชคลาภ เลข5เลขแห่งความเจริญรุ่งเรืองสำหรับตัวเลขเหล่านี้เอาไว้ใช้ในการสร้างเสริมดวงชะตาให้เกิดสิริมงคลแก่การดำเนินชีวิตประจำวัน ใช้ในการสวดมนต์กี่จบปักธูปบูชาพระกี่ดอก ใช้กับเบอร์โทรศัพท์ ทะเบียนรถ บัตร ATM และกิจกรรมที่มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้อง ให้มีตัวเลขเหล่านี้ปะปนไว้บ้างนะครับสำหรับการจุดธูปบูชาพระมีดังนี้ครับ เลข3เลขแห่งการงาน ปักธูป8ดอก บูชาพระพุทธรูปปางสายญาติ เลข1เลขแห่งการเงิน ปักธูป6ดอก บูชาพระพุทธรูปปางถวาย เลข5เลขแห่งความเจริญรุ่งเรือง ปักธูป19ดอก บูชาพระพุทธรูปปางสมาธิ เลข6เลขแห่งโชคลาภ ปักธูป21ดอก บูชาพระพุทธรูปปางรำพึง จะอธิษฐานขอพรสิ่งใดตามความประสงค์ จะสร้างความเป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นครับ ท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ผมโหรกรุงเก่า ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลก จงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกๆท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่น ให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้าน คิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจหวัง รอดพ้นภยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวง มีความสุขความเจริญตลอดปี 2566 นี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับ ขอบคุณครับ โชคดีตลอดปีนี้ครับ สวัสดีครับ